เราอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกระเทียมดำมาก ก่อนหน้าที่เราจะกินกระเทียมดำอะเรามีตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีอยู่แล้ว แล้ว ทุกๆปีเนี่ย ค่าไขมันความดันอะไรของเราก็คือปกติหมดเลย แล้วมีอยู่ปีหนึ่งเมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมา เราไปตรวจสุขภาพประจำปีมา ปรากฏว่าค่าไขมันในเส้นเลือดเราเป็นคอเลสเตอรอลรวมนะ ตัวนั้นเนี่ยมันสูงถึง 265 ซึ่งเราก็กลับมาเราก็มีความรู้สึกว่าเราเครียด ทั้งๆที่ตัวเราเองเราก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายใช่ป่ะ แล้วก็ควบคุมการกินอาหารพวกไขมันเค็มหวานอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยแตะต้องมันเท่าไหร่ แต่ทีนี้เมื่อปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะด้วยอายุหรือเปล่าเนาะ ก็เลยทำให้เราอ่ะมีค่าไขมันสูงถึง 265 กลับมาเราก็เลยมาหาข้อมูลว่าเราควรจะทำยังไงดี หมอไม่ได้ให้ยาเรามากินนะ หมอบอกว่าให้เราอ่ะไป ลดเรื่องของอาหารการกินไปจำกัดตรงนั้นมาดีกว่า แล้วค่อยกลับไปตรวจอีกทีนึง ซึ่งบังเอิญเราก็ไปเจอ พี่สาวเราอะเอา กระเทียมดำไปให้แม่เรากิน ซึ่งผลการตรวจของแม่เราก่อนหน้านั้นเนี่ย แกก็เป็นไขมันในเลือดสูงเหมือนกัน แต่พอแกได้กินตัวนี้ไประยะหนึ่งแล้วกลับไปตรวจอะค่าไขมันแกลงมาเป็นปกตินะทั้งที่แม่เราก็เป็นเบาหวานความดันเนาะเป็นครบหมดทุกโรคเลย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราก็เลยอยากลองบ้างเราก็เลยไปหาซื้อมากิน พอเราไปหาซื้อมากินได้ประมาณสัก3เดือนเรากลับไปตรวจอีก ค่าไขมันมันก็ลงมานะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเชื่อถือได้หรือเปล่า เราก็เลยลองกินมาอีกสัก3เดือนเป็น6เดือน แล้ว เราก็กลับไปตรวจอีกมันก็ลงมาอีกนะ พอมันลงมาอีกเราก็ ลองกินไปเรื่อยๆจนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไปตรวจสุขภาพมาอีกรอบนึงเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะทุกอย่างก็ปกติก็เหลือเฉพาะค่าไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยซึ่งมันก็ ลดลงมาเกือบปกติแล้วจาก265เมื่อประมาณปี2ปีก่อนใช่ป่ะมันก็ลงมาจนถึง205ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เลยมั่นใจได้ว่ามันเป็นเพราะการที่เราอะไปกินกระเทียมดำแต่ทีเนี้ยปริมาณการกินเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเนาะ ก็จะกินอยู่ประมาณสัก3หัวถึง4หัวตอนเช้าแล้วก็ถ้าคนที่เป็นต้องการที่จะกินเพื่อ รักษาหรือควบคุมให้มันแบบไม่ให้โอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะกินอยู่ประมาณ6เม็ดถึง8เม็ดต่อวันตอนเช้าๆก่อนอาหารตื่นขึ้นมาก็คือเราก็แกะกินเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเลยแหละว่าการที่ไขมันคอเลสเตอรอลของเราอ่ะมันลดลงอ่ะเป็นเพราะว่ากระเทียมดำจริงๆวันนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะมาแบบโปรโมทในเรื่องของกระเทียมดำให้ใครไปซื้อมากินหรืออะไรนะแต่เรามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังว่าเราอ่ะกินแล้วมันได้ผลแต่เพื่อนๆจะไปหาซื้อยี่ห้ออะไรมาทานอันนี้ก็แล้วแต่เลยหรือจะไม่ทานก็ได้อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆนะคะ